อนิเมะเรื่องเธอกับฉันเราเป็นเพื่อนกันใช่ไหมวงเล็บไม่ใช่ทำไมตัวละครอย่างตัวฮิมาริเนี่ยถึงถูกหลายๆคนรวมถึงตัวผมเนี่ยบ่นด่าได้ถึงขนาดนี้นะในโซเชียลนี่เต็มไปหมดเลยเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังคร่าวๆนะอย่างแรกเลยนะมันเป็นความขี้เล่นของเธอจากในเรื่องเราจะเห็นว่าฮิมาริเนี่ยชอบไปเกาะแกะยูทุกเวลา skinship แบบถึงเนื้อถึงตัวเช่นกระโดดขี่คอควงแขนล้วงแคะแกะเกาเวลาอยู่ด้วยกันถ้าเป็นช่วงแรกๆนี่คือก่อนที่ริออนจังจะปรากฏตัวมาในเรื่องอ่ะมันก็น่าเชียร์อยู่หรอกนะแต่พอริออนจังโผล่มาแล้วเนี่ยก็ดันรู้ว่าพระเอกเนี่ยชอบเธอเหมือนกันแต่ก็ยั้ง skinship มากกว่าเดิมอีกเลยทำให้ดูน่ารำคาญมากๆเลยเพื่อนสนิทจริงๆอ่ะมันเล่นกันแบบนี้กันจริงเหรอวะ <laughs> สองความเอาแต่ใจของเธอบวกกับความขี้แง ชัดๆเลยนะตอนที่บอกว่าจะตัดขาดกับยูเนี่ยแล้วก็อ้างว่าตัวเองเนี่ยจะไปโตเกียวอีกต่างหากทำยูเนี่ยตกใจชิบหายเลยพอยูจะเข้าไปคุยด้วยเนี่ยก็เล่นตัวไม่ยอมคุยทั้งที่จริงยูไม่ผิดอะไรเลยด้วยซ้ำที่จะให้ริออนจันเนี่ยเป็นโมเดลในการทำงานของยูขนาดว่าพระเอกเนี่ยมันพยายามง้อแล้วนะทั้งที่ตัวเองเนี่ยเป็นคนผิดแท้ๆแค่ขอโทษเธอมันยากมากเหรอฮะฮะแล้วยิ่งอวยน้องริออนจังด้วยแม่งชิสามไม่จริงจังสักทีในบางช็อตแต่ที่มันมี moment แบบที่เกิดขึ้นจากการที่ฮิมาริทำกับยูเนี่ยเช่นชอบทำท่าเหมือนแบบอยากจะคบกับยูหรือทำท่าทางอยากจะจูบกับยูบรรยากาศแม่งโคตรได้บางทียูมันก็เคยยิ้มตามมาด้วยนะแต่สุดท้ายเนี่ยฮิมาริเนี่ยก็ดันห้ามยูซะเองว่าอะไร ยูมันก็หวั่นไหวง่ายๆอยู่แล้วด้วยมันก็เลยกลายเป็นว่าน่ารำคาญเข้าไปใหญ่เลยถ้าไม่รักแล้วจะกักเพื่ออะไรแล้วก็สุดท้ายการที่อยากจะเป็นหนึ่งเดียวในใจยูแม้ว่ายูจะมีคนที่ชอบอยู่แล้วก็ตามตามที่ว่ามาเลยทุกทีเนี่ยเธอเนี่ยไปที่หนึ่งมาตลอดในชีวิตของยูแต่พอเขาเจอคนที่ชอบจริงๆแล้วเนี่ยแล้วก็ดันยอมรับไม่ได้ว่าตัวเองเนี่ยจะไม่มีบทในชีวิตเขาอีกแล้วคือถ้าเพื่อนตัวเองเนี่ยจะมีแฟนหรืออะไรก็แล้วแต่สแกนก็แล้วอะไรก็แล้วเชียร์เพื่อนก็เชียร์แล้วบางจุดเนี่ยตัวเองเนี่ยก็ต้องยอมด้อยลงมาใช่ไหมเว้นแต่ว่าตัวเธอเนี่ยฮิมาริเนี่ยก็รู้สึกชอบอยู่จริงๆเรือน้องริออนจังจงเจริญ <laughs>